กลับมาในเบรกที่ 2 กับ Bike Finder นะฮะเรายังมีความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชากับอาจารย์ยักษ์ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยครับ
ผมก็ถามว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ทำเกษตรธรรมชาติแล้วประสบผลสำเร็จ ใช้ภาษาแล้วก็เลี้ยงปลาแล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้า สีข้าวมันก็ได้ปุ๋ยด้วย ไม่ใช่ปลูกสับปะรดขายแล้วหวังกำไรมาซื้อข้าวซื้อปลาซื้อผักซื้อที่ดินก็มีน้ำก็มีแต่ไปซื้อ ปลูกสับปะรดแล้วไปขายโขนไปโรงงานขายไม่รู้ได้กำไรเท่าไหร่แล้วกลับมาซื้อตะไคร้กิน เอามาซื้อปลามาซื้อผัก มาซื้อข้าวกินผมว่าก็ไม่มีคุณค่าอะไรเท่ากับ นำคำสอนพระองค์ท่านมาลงมือทำเดี๋ยวนี้วันนี้เลย
เมื่ออาจารย์สอนให้ลงมือทำเราก็ต้องลงมือทำกับต้นไม้ที่โตเร็วที่สุดนั่นก็คือถั่วงอก 4G ครับ
เป็นไรครับพี่แอฟ
วันนี้ตื่นแต่เช้าตี 4กว่า
โอ้โห
นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในวันที่2 แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผมกับการทำกสิกรรมธรรมชาติกับทำธุรกิจนะครับผมเมื่อวาน
ใช่แล้วฮะ เราเรียนภาคทฤษฎีกันไป
ครับผมกับอาจารย์ยักษ์ครับผม
ไหมเราเรียนอะไรไปบ้างพี่
ก็เรื่องของทฤษฎีพอเพียง
อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของ การ
กสิกรรมธรรมชาติ
ใช่แล้วแล้วก็เมื่อเช้าเรียนเรื่องของการบริหารการจัดการพื้นที่นะครับผม
อ่ะ พอเพียงมีอะไรสามรอ
มีอะไรบ้าง 3รอ รอรับ
รอบรู้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเคโอเคโทษครับ
รอบรู้
รอบรู้
รอบคอบ
ครับผม
รอบรู้รอบคอบไม่พอ
ครับผม
เรามาระวังครับ
เรามาระวังด้วยเพราะว่าเราต้องพร้อมเสมอครับ
ใช่ใช่ครับแล้วส่วนวันนี้วันที่สอง
ครับผม
วันนี้มีอะไรเป็นพิเศษครับพี่ครับ
วันนี้จะเป็นการลงมือปฏิบัติแล้วภาคปฏิบัติเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เพราะว่าเราจะต้องลงแปลงนา
ใช่แล้ว
อันที่2คืออะไรเอ่ย
อันที่สองคือวันนี้เราจะลงมือทำครับปุ๋ยน้ำนั่นเอง
ครับผม
ผมก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ
ไม่ลองคือลองกิน
<laughs> ไม่ใช่ลองทำสิครับพี่
นั่นแหละครับแต่ว่าเราต้องไปแล้วเพราะว่าดินมาแล้ว
มาแล้ว
ถ้าเกิดเพลงดินจบรอบที่2นี้เราอาจจะโดนทำโทษได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราขอไปทำกิจกรรมด้านในกับกิจกรรมธรรมชาติทำธุรกิจครับสวัสดีครับผม
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วไปแล้วครับบ๊ายบาย
ได้เวลาที่พวกเราจะเตรียมตัวลงมือจัดการพื้นที่ปลูกป่า5ระดับกัน
เขาจะขุดมาหาเรา เอาไปเชื่อมกัน
ลงแรงขุดคลองไส้ไก่เพื่อระบบจัดการน้ำที่ดี
นะครับ แล้วของพี่อาจจะผันลงลอง
และก็เลือกพื้นที่ที่จะลงปลูกต้นไม้ เราก็เริ่มต้นขุด ขุด และก็ขุด และก็ห่มดินให้ดินเลี้ยงพืช
นะครับ
และที่สำคัญนะครับผม เราต้องใส่ปุ๋ยแห้งชามน้ำชาม
เขาขุดเป็นร่องน้ำเป็นเหมือนคลองไส้ไก่เล็กๆครับ เพื่อบริหารจัดการน้ำ
แล้วก็คือในเรื่องของการทำปุ๋ยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่โรงเรือนนะฮะเพื่อจะมาอุปกรณ์ในการไปทำ
นะครับผมวันนี้เราจะทำ ปุ๋ยรสจืดกัน
ครับผมซึ่งเป็นปุ๋ยประธานเลยปุ๋ยหลักเลย
นะฮะซึ่ง ใช่ปุ๋ยหลักซึ่งทำหน้าที่หนึ่งคือบำบัด นะฮะ
ครับผม
แน่ๆบำบัดสอง ช่วยบำรุง
ครับผม
นั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับผมส่วนผสม
โอ้
นะฮะเราจะใช้
น้ำ
น้ำ10 ส่วน
10 ส่วนครับผม
นะครับผมนะฮะ ผักสด3 ส่วน
ครับผม
กากน้ำตาล
หวาน 1 ส่วน
1 ส่วนแล้วก็ตัวเร่ง
แล้วก็ที่สำคัญตัวเร่งก็คือดินตัวเร่งก็คือน้ำหมักที่เรามีมาก่อนแล้ว
น้ำหมักเก่าๆนั่นแหละนะครับอีก1 ส่วน
นะครับผมใช่แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ครับผมโอเคไปเชิญครับ
เจอกันจ้า
ได้เลยครับ
ชิมยัง เอามาเลยดีกว่ามา
จะได้ถ่าย
ชนแตะเลย เฮ้ยอร่อยดี จะบอกว่ารสชาตินะฮะมันเปรี้ยวดีใช้ได้เลยโอเคนะฮะหลังจากที่เราได้วัตถุดิบนะครับก็คือต้นกล้วยนะฮะเราก็นำทุกอย่างมาชั่ง นะครับมาตวงส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็สุดท้ายนะขั้นตอนที่สำคัญนั่นก็คือการนำส่วนผสมลงมาเทและคนให้เข้ากัน ลุยกับปุ๋ยหมักน้ำมาตอนนี้เราก็มาสู่ปุ๋ยหมักแห้งนะส่วนผสมของเราก็คือมูลสัตว์นะครับมีรำมีแกลบและที่สำคัญก็คือน้ำหมักนะฮะเอามาคลุกเคล้ากันในอัตราส่วน ที่เตรียมไว้นะครับผมทำได้ไม่ยากแต่ประโยชน์ของเราเนี่ยมากมายเลยทีเดียว โอเคครับกิจกรรมในวันที่ 3 ตอนนี้นะครับเราพบกับอาจารย์จนจันไดนะครับ ซึ่งตอนนี้ท่านกำลังจะสอนเรื่องวิธีการทำอิฐในการที่จะไปสร้างบ้านดินนะครับ เป็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ผมว่ามีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
วิธีทดสอบดินครับเอาดินมาโดยปกติแล้วไม่ต้องทดสอบอะไรมากก็ได้ก็คือถ้าเรามองดูดินปุ๊บเห็นรอยร้าวก็ถือว่าใช้ได้มาปุ๊บเราก็เอามาปั้น เป็นก้อน นิดหนึ่ง ปั้นเป็นเส้นยาวๆแล้วถือ เนี่ยถ้าเป็นเส้นถือได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับโดยปกติทีนี้เวลาขุดดินเสร็จปุ๊บก็แช่น้ำไว้อย่างนี้ครับ พอมันซับน้ำได้เต็มที่เนี่ยลองเหยียบดู ถ้าเราเหยียบเนี่ยเท้าลงไปถึงพื้นได้อันนี้ก็คือใช้ได้ครับ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา ใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่น ไม่ต้องใช้สารเคมีถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน
นั้น ทำดินใส่ดินก่อนนี่ใส่ให้น้อยไว้ก่อนคือเอามือประกบแล้วลูดมาเลยเนี่ยคือว่าเป็นขนาดที่พอดี ทีนี้ ลูดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าวางหนึ่งผนังเสร็จแล้ว ค่อยมาเล็งครับเล็งว่ามันตรงไหม ตรงไหนไม่ตรงเราสามารถดัดได้ทีเนี้ย
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา
ใส่ที่นี่ก่อน
ใช้ภูมิและปัญญาท้อง
ใส่คาบตัวนี้ก่อนแล้วค่อยตัดใส่ที่นี่
ถิ่น ไม่ต้องใช้สาร
เพราะมันจะเข้านี่
ใช่มันจะตัด
เคมี
แล้วก่อนฉาบทุกครั้งเปียงใส่น้ำก่อนจุ่มน้ำแล้วมาปาดเลยได้
ถึงปีแล้วก็มีข้าวกิน ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน
หลังจากที่เราได้สร้างบ้านทำปุ๋ยกันนะกิจกรรมสุดท้ายนะนั่นก็คือการทำสิ่งใช้ภายในบ้าน น้ำยาอเนกประสงค์ สบู่ รวมถึงยาหม่อง และพืชผักสมุนไพรบนหัวคะน้าทองคำนะเราก็สามารถนำมาทำเป็นน้ำคลอโรฟิลล์น้ำผักเพื่อสุขภาพที่ทำง่ายๆจากมือของเราเองเลยครับ